ไก่ทอดของเราค่ะ ไก่ทอดใบเตยค่ะ เห็นไหมเอ่ยเราใส่ใบเตยลงไปด้วย เราวันนี้เราแบบเขาแป้งน้อยนะคะ เราทอดแบบแป้งน้อยนะคะ อร่อยมาก หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆ หอมทะลุเลย กับข้าวบ้านๆเนี่ยค่ะ ทำง่าย อร่อยด้วยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดือด อือหือ น่าทานมาก ไก่ทอดใบเตยของเรา ไปทานกับ อ่า ส้มตำส้มตำ ดูความเดือดของเขา ที่ให้ดูไม่ดูอะไร ดูสีแล้วก็ความเดือด แล้วมันน่าจะอร่อยเห็นปะ เออ